สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio แล้ววันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง The Vampire Next Door โดยหนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี 2024 นะครับ จะเป็นยังไงเมื่อหนุ่มเนิร์ดหวังจะตอกเสาเข็มกับแวมไพร์สาวสุดฮอตอายุ 400 ปี ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ก็ตามไปดูกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่หลงเข้ามาและยังไม่อยากโดนสปอย ก็สามารถปิดคลิปนี้และไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมกันสปอย เพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม Subscribe ผมด้วยนะ และถ้าหากพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดถังป๊อปคอร์นให้แน่นและตามไปรับชมกันสปอยกันได้เลย
คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยหนังและอุดมไปด้วยคำหยาบสำหรับคนที่ฟังและระคายหูและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และขอเน้นย้ำสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุยังไม่ถึง 18 ปี ไม่ควรนำคำพูดในคลิปไปเป็นแบบอย่าง ดูเพื่อความบันเทิง ห้ามทำตามเป็นอันขาด และควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ
หนังเริ่มมาที่หนุ่มสิงที่มีนามว่าคาเมลอน เขากำลังฝันหวานว่าตื่นเช้ามาพร้อมกับไดแอน สาวสวยสุดเซ็กซี่ที่เขาแอบชอบ คาเมลอนมักจินตนาการไปถึงเธอ แต่แล้วเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา ซึ่งตัวเขาเองเป็นเด็กมัธยมที่ไม่เอาไหน แม้แต่ชอบสาวก็ไม่กล้าบอก ทำได้แค่เก็บเธอไว้ในจินตนาการ และเอาเธอไปฝันแค่นั้น พอลงมาจากห้องนอน พ่อก็ถามว่าเขาเรียนจบมาปีหนึ่งแล้ว เมื่อไหร่จะไปเรียนมหาลัยสักที แต่คาเมลอนก็ตอบแบบปัดๆไปนะครับ เพราะเขายังไม่ได้วางแผนอนาคตของตัวเองหลังจากนี้ ผู้เป็นแม่เลยตอบให้ทายลูกชายไปว่า เรื่องแบบนี้ต้องให้เวลาลูกหน่อย ถ้าลูกมีเป้าหมายอะไรเดี๋ยวเขาก็คิดได้เองนั่นแหละ จากนั้นคาเมลอนก็ปั่นจักรยานออกจากบ้าน ซึ่งในช่วงปิดเทอมฤดูร้อน เหล่าวัยรุ่นอเมริกันก็จะหารายได้เสริมอยู่แล้วนะครับ คาเมลอนก็มาทำงานพาร์ทไทม์เป็นพนักงานขายไอติม แต่ด้วยความที่เขาชอบจินตนาการถึงไดแอน มันจึงทำให้เขามาทำงานสายอยู่เรื่อย บวกกับหัวหน้าที่ขอร้องให้ลูกน้องช่วยปิดร้าน แต่เขาก็โดนลูกน้องปฏิเสธซะอย่างนั้น คาเมลอนอ้างว่าเขาไม่สะดวกเพราะต้องไปเดทกับสาว หัวหน้าเลยสวนเขาไปชุดต่อหน้าเพื่อน แถมยังดูถูกอีกนะครับว่าน้ำหน้าอย่างเอ็งจะไปเดทกับสาวที่ไหนได้ แต่พอคาเมลอนบอกว่าจะไปเดทกับไดแอน มันก็ยิ่งดูไม่น่าเชื่อเข้าไปใหญ่ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ไดแอนจะมาสนใจผู้ชายห่วยๆอย่างเขา แต่คาเมลอนก็ไม่สนใจคำพูดของหัวหน้านะครับ เพราะถือว่าเขาชอบไดแอนมาก นั่นจึงทำให้ลิสเพื่อนร่วมงานของเขาเบะปากใส่ไปหนึ่งที แต่ในความซวยก็ยังมีความโชคดีอยู่บ้าง เพราะลิสที่เบะปากใส่มากกี้ เธอก็เป็นคนที่เข้าใจเขามากที่สุด เนื่องจากเธอก็แอบชอบคาเมลอนมาตั้งนานแล้ว แต่ไอคาเมลอนมันไม่รู้ตัวเลยนะครับว่าคนที่ชอบมันอยู่ใกล้แค่เอื้อม ลิสก็ถามว่าแน่ใจใช่ไหมว่าจะไปเดทกับสาวคนนั้น ซึ่งคาเมลอนก็ตอบอย่างมั่นใจก่อนจะปั่นจักรยานกลับบ้าน หลังเลิกงานเขาก็แวะมาที่บ้านของไดแอน ซึ่งเธอกำลังนอนอาบแดดอยู่ในสวนหลังบ้าน คาเมลอนที่มาเห็นก็สะดุดตาในความเซ็กซี่ของเธอ เขาก็ตั้งท่าอยู่นานนะครับไม่กล้าเข้าไปหาเธอสักที จากนั้นก็มีนักเลงเจ้าถิ่นสองคนเดินเข้ามาหาเรื่อง โดยพวกเขามีชื่อว่าแชทกับเจสัน แชทก็เข้ามาผลักคาเมลอนล้มลง จากนั้นก็โยนโทรศัพท์ทิ้งพร้อมกับกล่าวหาว่าคาเมลอนเป็นพวกโรคจิตแอบถ่ายไดแอน แต่คาเมลอนก็ปฏิเสธนะครับ เขาท้าให้ลองค้นโทรศัพท์เขาดู ซึ่งทั้งสองคนนี้ก็ไม่ชอบหน้าคาเมลอนอยู่แล้ว วันดีคืนดีก็ตามไปบูลลี่เขาอยู่เรื่อย จากนั้นแชทก็โยนโทรศัพท์ไปที่ถนน คาเมลอนที่กำลังจะเดินไปหยิบ รถก็ดันขับผ่านมาเหยียบพอดี ไดแอนที่เห็นก็รีบเข้ามาประคอง เธอยืนยันว่าคาเมลอนไม่ได้แอบถ่ายเธอหรอก เพราะเธอเชื่อใจเขาอยู่แล้ว แต่ด้วยความที่โทรศัพท์ของเขาพัง เลยทำให้คาเมลอนไม่มีอารมณ์ไปเดทกับไดแอนต่อ เขาจึงขอเลื่อนไปวันอื่นแทนด้วยสีหน้าหงุดหงิด ในคืนนั้นขณะที่คาเมลอนกำลังเซ็งเรื่องโทรศัพท์ เขาก็มองไปนอกหน้าต่าง และเห็นเข้ากับวิกตอเรีย เพื่อนบ้านสาวสุดสวยที่ย้ายมาใหม่ เธอกำลังจะเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่พอดี คาเมลอนก็รีบปิดสวิตช์ไฟเลยนะครับ และแอบมองเธออย่างตั้งใจ เผื่อว่าจะได้เห็นช็อตเด็ด แต่ทันใดนั้นแม่ก็เดินเข้ามาขัดจังหวะ เธอบอกว่าอาหารเย็นเสร็จแล้ว คาเมลอนถึงกับหน้าเสียเลยนะครับ และบอกว่าจะรีบลงไป พอแม่เดินออกจากห้อง เขาก็รีบปิดสวิตช์ไฟอีกรอบ แต่เมื่อหันกลับมาที่หน้าต่าง เขาก็ต้องตกใจเมื่อวิกตอเรียยืนจ้องหน้าเขาอยู่ สีหน้าของเธอดูไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัด ทำนองว่าเธอรู้ตัวแล้วว่าเขาแอบมอง นั่นจึงทำให้คาเมลอนยอมลงไปกินข้าวข้างล่าง ในระหว่างที่กินอาหารค่ำกันอยู่ พ่อก็บ่นนะครับว่าทำไมลูกถึงยอมให้เด็กพวกนั้นรังแก แถมยังบอกอีกว่าแกไม่ได้เลือกเอาซะเลย เป็นเด็กขี้แพ้ที่ไม่ยอมยืนหยัดเพื่อตัวเอง แต่ในระหว่างที่พ่อบ่นอยู่ เสียงกริ่งหน้าบ้านก็ดังขึ้น คาเมลอนที่ไม่อยากฟังพ่อบ่นก็อาสาไปเปิดให้ และเมื่อเขามองที่ตาแมวก็พบว่าเป็นวิกตอเรียที่ยืนรออยู่หน้าบ้าน สีหน้าของเธอก็ดูไม่พอใจเอาเรื่อง คาเมลอนก็คิดว่างานนี้ซวยซะแล้ว ถ้าเปิดไปเธอต้องมาฟ้องพ่อแน่ๆ แต่เมื่อเขาเปิดประตูออกไปจริงๆ คนที่มายืนรอเขากลับเป็นไดแอนแทน ซึ่งคาเมลอนถึงกับเหวอไปเลยนะครับ เขาถามเธอว่าเห็นใครอยู่หน้าบ้านเขาไหม ไดแอนก็บอกว่าไม่นะ มีฉันคนเดียว จากนั้นเธอก็ชวนให้เขาออกไปกินพิซซ่าด้วยกัน คาเมลอนที่ไม่อยากฟังพ่อบ่นอยู่แล้ว เขาก็รีบตอบตกลงทันที จากนั้นทั้งสองก็ออกมาร้านพิซซ่า พวกเขาดูมีความสุขกันมาก ต่างฝ่ายต่างได้เป็นตัวของตัวเอง จากนั้นมาตินเพื่อนของคาเมลอนก็เข้ามาในร้าน ไดแอนขอร้องว่าอย่าทักเขาแต่ก็ไม่ทันการ คาเมลอนเรียกมาตินมาซะก่อน มาตินก็ทักทายทั้งสองนะครับ แถมพี่แกยังหลงใหลในความสวยของไดแอนมาก แต่กลับกันทางด้านของไดแอน เธอรู้สึกไม่พอใจซะอย่างนั้น มันเหมือนว่ามีบางอย่างที่เธอไม่สามารถพูดออกมาได้ จากนั้นไดแอนก็บ่นคาเมลอนว่า เรามากันแค่สองคนนะ จะไปเรียกคนอื่นมาทำไมให้เสียบรรยากาศ พอเป็นแบบนั้นเธอเลยตัดสินใจไปส่งคาเมลอนที่บ้าน ระหว่างทางบรรยากาศก็เงียบกริบ ต่างฝ่ายต่างตึงสุดๆ คาเมลอนก็ต้องเอ่ยปากถามแล้วครับว่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่า ไดแอนได้มีสีหน้าไม่พอใจ เธอจึงเล่าความจริงให้ฟังว่า มาร์ตินเคยคบหากับเธอมาได้สักพัก แต่จู่ๆเขาก็ตีตัวออกห่างและหายไปจากเธอ คาเมลอนที่รู้ความจริงก็ปลอบใจเธอนะครับ ถึงแม้ตัวเขาจะเป็นเพื่อนของมาร์ติน แต่พอได้ยินเรื่องที่ไดแอนเล่า เขาก็รู้สึกไม่โอเคและเสียใจไม่แพ้กัน ซึ่งไดแอนก็เห็นท่าทีอันใสซื่อของคาเมลอน มันก็ทำให้เธอแอบชอบเขาไม่น้อย ไดแอนตัดสินใจรุกคาเมลอนไปอีกขั้น เธอบอกเขาว่าถ้าพ่อแม่ของเขาไม่อยู่บ้าน เราสองคนมาดื่มด้วยกันไหม แต่ไม่ทันที่คาเมรอนจะได้คิดคำตอบ เขาก็เหลือบไปเห็นวิกตอเรียที่ยืนจ้องมองเขาอยู่ แต่เมื่อลองมองไปอีกทีเธอก็หายไปแล้วคาเมรอนก็ถึงกับกลัวจนตัวสั่นเลยนะครับและขอตัวเข้าไปในบ้าน พอขึ้นมาถึงบนห้อง เขาก็แอบมองวิกตอเรียผ่านหน้าต่างอีกรอบ และพบว่าเธอยืนจ้องเขาอยู่เช่นกัน แถมสีหน้าของเธอยังแสยะยิ้มออกมา คาเมรอนก็รีบปิดผ้าม่านทันทีเลยนะครับ แต่เมื่อเปิดดูอีกทีก็พบว่าเธอไม่ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วทันใดนั้นเสียงของวิกตอเรียก็ดังขึ้นด้านหลัง คาเมรอนก็ถึงกับตกใจ เขางงว่าเธอมาโผล่ที่นี่ได้ยังไง วิกตอเรียก็ถามนะครับว่าเขาแอบดูเธอทำไม คาเมรอนที่เห็นท่าไม่ดีก็เลยรีบกล่าวขอโทษ เขาบอกว่าเขาไม่ตั้งใจ แต่วิกตอเรียก็บอกว่านี่มันครั้งที่ 5 แล้วนะ และเธอจำเป็นต้องบอกเรื่องนี้กับพ่อของเขา คาเมรอนก็รีบขอร้องเธอเอาไว้ ถ้าพ่อรู้เรื่องนี้เขาจะต้องถูกไล่ออกจากบ้านแน่นอน วิกตอเรียเลยยื่นข้อเสนอมาว่า เขาต้องพาเธอไปส่งที่ที่หนึ่งเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน เรื่องที่ผ่านมาจะถือว่าเป็นโมฆะ แต่ถ้าไม่ทำตามที่ขอ เธอจะเอาเรื่องของเขาไปฟ้องพ่อ คาเมรอนจึงรีบตอบตกลงทันทีเพราะเขาไม่มีทางเลือก และในระหว่างที่คาเมรอนขับรถไปส่งเธอ วิกตอเรียก็ถามถึงเรื่องต่างๆนะครับว่าเขาอายุเท่าไหร่ มีงานอดิเรกอะไร และชอบดูหนังผู้ใหญ่แบบไหน คาเมรอนมันก็ถึงกับเขินจนตอบไม่ถูก พอมาถึงที่หมายวิกตอเรียก็ขอยึดกุญแจเอาไว้ และสั่งให้เขารออยู่ที่รถ เพื่อให้แน่ใจว่าคาเมรอนจะไม่ชิ่งหนีเธอซะก่อน คาเมรอนก็จำใจต้องส่งกุญแจให้เธอ ก่อนที่วิกตอเรียจะเข้าไปคุยกับยามและพากันเข้าไปในตึก ทั้งสองก็หายเข้าไปด้วยกันหลายสิบนาที คาเมรอนที่เป็นห่วงเลยเดินไปดู แต่ทันใดนั้นยามก็วิ่งหน้าตื่นออกมา สภาพของเขาเหมือนเพิ่งสู้กับอะไรบางอย่าง และเขาขอร้องให้คาเมรอนช่วย แต่คาเมรอนที่ปอดแหก เขาก็รีบหนีขึ้นรถ ยามคนนั้นพยายามขอร้องให้เขาช่วยอีกครั้ง แต่ทันใดนั้นวิกตอเรียก็เดินตามออกมา เธอจับยามคนนั้นดูดเลือดต่อหน้าต่อตาคาเมรอน นั่นทำให้เขายิ่งกลัวมากขึ้น และวิกตอเรียที่เพิ่งกัดยามคนนั้นเสร็จ เธอก็กลับขึ้นมาบนรถ เธอบอกคาเมรอนว่าทำงานเสร็จแล้ว รีบพาเธอกลับไปส่งที่บ้าน ถ้าไม่อยากไปคุยกับรากมะม่วงอีกคน คาเมรอนได้เห็นแบบนั้นก็รีบทำตามทันที ในระหว่างทางวิกตอเรียก็ขู่นะครับว่า ถ้าไม่อยากโดนแบบยามคนนั้น ก็ห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเด็ดขาด และเขาต้องไปส่งเธอทุกวันจนครบ7ครั้ง คาเมรอนก็ต้องยอมนะครับ เพราะเขาไม่อยากไปคุยกับรากมะม่วง วิกตอเรียก็สัญญาว่าถ้าเขาทำตามครบแล้ว ทุกอย่างถือว่าหายกัน และพอกลับมาถึงบ้าน วิกตอเรียก็ให้รางวัลโดยการจุ๊บไปหนึ่งที จากนั้นทั้งสองก็แยกย้าย ในตอนเช้าคาเมรอนที่หลับอยู่ เขาก็ถูกแม่เรียกลงไปข้างล่าง เนื่องจากพ่อกำลังโวยวายอยู่หน้าบ้าน พอเดินออกไปดู เขาก็พบว่าพ่อกำลังโวยวายเพราะกระจกรถมันมีคราบเลือดติดอยู่ แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นเลือดของใคร คาเมรอนก็พยายามบอกความจริงทั้งหมดนะครับ แต่เขาก็อ้ำอึ้งพูดไม่ถูก วิกตอเรียเลยเข้ามาขวาง เธอแก้ตัวแทนคาเมรอนไปว่า เมื่อคืนมันมีกวางถูกรถชน เธอกับคาเมรอนเลยพามันไปส่งที่โรงพยาบาลสัตว์ แถมยังบอกอีกว่า คุณจะว่าอะไรไหมถ้าฉันจะขอให้ลูกชายคุณไปส่งฉัน เดี๋ยวฉันจะจ่ายค่าประกันให้ เพื่อความสบายใจ นั่นจึงทำให้พ่อหลงเชื่อง่ายๆซะอย่างนั้น แถมยังชมอีกว่าวิกตอเรียเป็นคนดี ต่อมาในขณะที่คาเมรอนไปทำงานที่ร้านขายไอติมหัวหน้าก็คุยกับเขาตามปกติ ลิสก็เดินมาบอกนะครับว่ามีคนมารอเจออยู่ข้างนอก และมันก็เป็นไปตามคาด เพราะคนที่มาเจอคือมาติน เขามาขอร้องให้คาเมรอนช่วยง้อไดแอน เพราะตอนนี้เธอทั้งสวยและดูดีกว่าเมื่อก่อนมากๆ ตอนนี้เขาแทบจะอดใจไม่ไหว และอยากขอให้คาเมรอนช่วยจับคู่เขากับไดแอนให้ที คาเมรอนก็ต้องตอบตกลงนะครับเพราะมาตินเป็นเพื่อนรักของเขา ถึงแม้ว่าเขาจะชอบไดแอนแค่ไหนก็ตาม หลังเลิกงานคาเมรอนก็มาบอกเรื่องนี้กับไดแอน และดูเหมือนว่าเธอจะดีใจอย่างมากที่มาตินยังรักเธออยู่ แต่เธอก็แอบชอบคาเมรอนอยู่ด้วยเช่นกัน อารมณ์เหมือนรักพี่เสียดายน้อง ไดแอนจึงยอมไปเดทกับมาตินตามคำขอร้องของคาเมรอน สีหน้าของคาเมรอนก็เหมือนโดนมีดกรีดกลางใจเลยนะครับ ในคืนต่อมาคาเมรอนก็มาส่งวิกตอเรียตามปกติ วิกตอเรียก็จัดเสื้อผ้าให้เขา ตอนนี้เหมือนว่าเธอจะแอบปันใจให้เขาบ้างแล้ว แต่อย่างไรก็ตามคาเมรอนก็ยังคงรู้สึกผิด ที่เขาต้องมาช่วยฆ่าคนทั้งที่ไม่รู้เรื่องเลยสักนิด จากนั้นทั้งสองก็พากันไปที่โกดังร้างแห่งหนึ่ง เช่นเดิม วิกตอเรียก็ให้คาเมรอนรออยู่บนรถเฉยๆ ไม่นานนักก็มีบางอย่างตกลงมา พร้อมกับวิกตอเรียที่กลับขึ้นรถอย่างรวดเร็ว รอบนี้คาเมรอนรอบคอบนะครับ เขาเอารถมาล้างที่ปั๊มซะก่อน จากนั้นเมื่อมาถึงที่บ้าน วิกตอเรียก็ถามว่าอยากเข้าไปนั่งคุยในบ้านด้วยกันไหม เผื่อเขาจะรู้สึกสนุกด้วย แต่คาเมรอนที่ยังคงสับสนกับความรู้สึกตัวเอง พี่แกก็ดันปฏิเสธซะอย่างนั้น ตกดึกในขณะที่เขานอนอยู่ จู่ๆวิกตอเรียก็ปรากฏตัวขึ้นบนเตียงของเขาพร้อมกับผ้าเช็ดตัวผืนเดียว คาเมรอนก็ตกใจนะครับไม่คิดว่าสาวจะมาจ๊ะเอ๋แบบนี้ เธอมาเล่าความจริงให้คาเมรอนฟังว่า เธอโดนแวมไพร์กัดตอนอายุ 20 ต้นๆ มันเลยทำให้รูปลักษณ์เธอยังสวยเอ็กแบบนี้ตลอด คาเมรอนเลยถามว่าตอนนี้อายุจริงๆของเธอเท่าไหร่กันแน่ วิกตอเรียก็ตอบว่าประมาณ 400 ปีได้ ก่อนหน้านี้เธอเคยมีแฟนที่เป็นแวมไพร์เหมือนกัน เขาถูกพวกเลวที่เป็นอริเก่าจัดการไปเมื่อ 130 ปีที่แล้ว ตอนนี้เธอจึงมีชีวิตอยู่เพื่อล้างแค้น อีกทั้งเธอยังบอกอีกว่าพวกที่เธอไปฆ่าทั้งหมดไม่ใช่มนุษย์ คาเมรอนที่ได้ฟังก็รู้สึกดีขึ้นมาหน่อย อย่างน้อยพวกนั้นก็ไม่ใช่มนุษย์อย่างที่เขาเข้าใจ และจากนี้เขายินดีที่จะช่วยวิกตอเรียเสมอ วิกตอเรียก็บอกว่ามันไม่ง่ายแบบนั้น เพราะแวมไพร์บางตัวแข็งแกร่งกว่าเธอหลายสิบเท่า จากนั้นวิกตอเรียก็ขอตัวกลับบ้าน ในเช้าวันต่อมามาตินก็มาหาคาเมรอนที่บ้าน เขาโชว์ข้อความที่คุยกับไดแอนให้ดู ทั้งสองก็นัดเดทกันในอีก 2 วัน มาตินชวนเพื่อนรักจากคาเมรอนไปด้วย เพื่อเอาไปเป็นพยานรัก คาเมรอนก็จำใจต้องตอบตกลงนะครับ แม้ว่ามันจะทำให้เขาเจ็บใจไม่น้อยก็ตาม ในคืนนั้นขณะที่มาส่งวิกตอเรียเหมือนเคย คาเมรอนก็ถามว่าถ้าคุณจัดการคู่อริหมดแล้วคุณจะทำอะไรต่อ วิกตอเรียก็ตอบว่าคงจะย้ายออกจากที่นี่ แต่มันคงจะเป็นเรื่องยาก ตอนนี้เหลืออีก 2 ตัวโดยเฉพาะตัวสุดท้าย เพราะมันเป็นแวมไพร์ตัวที่จัดการแฟนของเธอ มันมีอายุเก่าแก่กว่าเธอมาก เธอใช้เวลาตามหามันมาเป็นร้อยปีแล้ว และเธอก็ไม่เคยเจอมันสักครั้ง เหมือนมันแฝงตัวอยู่ที่ไหนสักแห่ง ตอนนี้ขอเก็บริ้วล้อให้หมดก่อน พอได้ยินแบบนั้นคาเมรอนก็เห็นใจเธอนะครับ และบอกว่าจะช่วยจัดการมัน อีกทั้งท่าทีของเขาก็ดูตื่นเต้น ที่ได้ลงเรือเดียวกันกับวิกตอเรีย พอมาถึงที่หมายยังโรงงานแห่งหนึ่ง ทั้งสองก็แอบย่องเข้าไปข้างใน วิกตอเรียก็บอกให้คาเมรอนรออยู่ด้านบน เธอจะขอแยกตัวลงไปอีกห้องหนึ่ง คาเมรอนก็ยอมทำตามแต่โดยดีนะครับ จนกระทั่งวิกตอเรียย่างเท้าลงมาชั้นใต้ดิน เธอดูตามห้องต่างๆ แต่จู่ๆคาเมรอนที่ซ่อนตัวอยู่ เขาก็เหลือบไปเห็นยามแก่ๆคนหนึ่ง ยามคนนั้นเดินตระเวนลงไปชั้นใต้ดินที่วิกตอเรียเพิ่งลงไป คาเมรอนที่เห็นท่าไม่ดีจึงค่อยๆเดินตาม แต่ทว่าวิกตอเรียที่เจอกับยามคนนั้น เธอก็เปิดฉากต่อสู้ทันที ส่วนคาเมรอนก็ตกใจกระสุนที่กระเด็นใส่ หลังจากที่วิกตอเรียฆ่ายามคนนั้นได้แล้ว เขาก็พบว่าคาเมรอนหลบกระสุนจนลงไปนอนกองกับพื้น วิกตอเรียก็รีบเข้ามาดูอาการนะครับ แต่ทันใดนั้นคาเมรอนมันก็ลืมตาขึ้นมา พี่แกบอกว่าแค่ล้อเล่นเท่านั้น แต่วิกตอเรียไม่เล่นด้วย เธอก็โวยวายใส่ เพราะเธอไม่อยากเสียคนที่รักไปอีกเหมือนอดีตที่ผ่านมา พอกลับมาถึงบ้าน คาเมรอนได้เห็นท่าทีซีเรียสของวิกตอเรีย เขาได้ถือโอกาสชวนเธอไปออกเดทพร้อมกับมาร์ตินและไดแอน ซึ่งมันก็ทำให้เธอยิ้มออกมา และรับปากว่าจะรีบตามไปสมทบ วันต่อมาในขณะที่คาเมรอนทำงาน ลิสก็รวบรวมความกล้าชวนเขาไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันในวันพรุ่งนี้ แต่เพราะว่าคาเมรอนคิดกับลิสแค่เพื่อน เขาเลยปฏิเสธไปอย่างสุภาพ เพราะเขาไม่สามารถบอกได้ว่าเขากำลังช่วยแวมไพร์อายุ 400 ปีตามล้างแค้นให้แฟนเก่าอยู่ จนเมื่อถึงวันออกเดท ไดแอนกับมาร์ตินก็นั่งอยู่ด้วยกัน ส่วนคาเมรอนก็ต้องทนดูภาพบาดตา ฝั่งหนึ่งก็แฟนฝั่งหนึ่งก็เพื่อน สถานการณ์มันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกสุดๆ เขาช่วยพูดให้ทั้งสองรีบๆคืนดีกันสักที เนื่องจากมาร์ตินและไดแอนมีบางอย่างที่จูนกันไม่ติด จากนั้นไดแอนก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำ เป็นเวลาเดียวกันกับที่วิกตอเรียโผล่มาพอดี เธอชวนคาเมรอนไปเดินเล่นข้างนอกด้วยกัน วิกตอเรียเหมือนจะรู้ว่าคาเมรอนลำบากใจอยู่ในสถานการณ์นี้ เธอจึงชวนให้เขาออกไปจากที่นี่ มาร์ตินก็ถึงกับอึ้งไปเลยนะครับ ไม่คิดว่าคาเมรอนจะ move on ได้ แถมเพื่อนของเขายังมีแฟนสวยแซ่บสุดๆ เมื่อออกจากร้านมาได้แล้ว วิกตอเรียก็ถามคาเมรอนว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร คาเมรอนก็พูดเต็มปากเลยนะครับว่าเธอคนนั้นชื่อไดแอน เป็นคนที่เขาตามจีบมาตลอดหลายปี แต่ที่ยอมให้ไดแอนเดทกับมาร์ตินก็เพราะว่าเขามั่นใจว่ามาร์ตินกับไดแอนจะจูนกันไม่ติด ทั้งสองต่างกันยิ่งกว่าน้ำกับไฟ ไม่มีทางที่จะเข้ากันได้ เขาจึงมั่นใจว่าสองคนนี้ไปด้วยกันไม่รอดแน่นอน นิสัยของมาร์ตินกับไดแอนต่างกันคนละขั้ว จากนั้นทั้งสองก็ได้นั่งคุยกันบนรถเพื่อมุ่งหน้าไปยังที่ทำงานของเขา ซึ่งวิกตอเรียอยากรู้ว่าเขาทำงานที่ไหน แต่ทว่าคาเมรอนกลับไม่ยอมลงรถ เธอจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่าที่หน้าร้านมีอริเก่าของเขาอยู่ ซึ่งก็คือแชทกับเจสันนะครับ วิกตอเรียที่เห็นก็ตอบอย่างมั่นใจเลยว่า งานนี้ต้องถึงมือฉันสิ จากนั้นเธอก็ลงจากรถไปท้าไอ้แชทกับเจสันต่อย ซึ่งเธอไม่ได้เป็นคนต่อยเองนะครับ คนที่ต่อยก็คือคาเมรอน แต่ไอ้คาเมรอนไม่รู้ตัวเลยสักนิด พี่แกก็โดนซัดหน้าแบบงงๆไปหนึ่งหมัด จากนั้นวิกตอเรียก็แอบบอก trick ไว้ให้ต่อยตรงไหน คาเมรอนเลยตุยท้องไอ้แชทไปหนึ่งทีจอด ทำให้เขาชนะน็อกยกแรก ก่อนจะไปวิกตอเรียก็เสริมไปว่าแฟนข้าใครอย่าแตะ นั่นจึงทำให้แชทกับเจสันไม่กล้ายุ่งกับเขาอีก หลังจากเอาคืนได้สำเร็จ วิกตอเรียก็เอายาบรรเทาปวดให้เขากิน คาเมรอนก็รีบดื่มอย่างไวเลยนะครับ ก่อนที่เธอจะเฉลยว่านั่นคือเลือดของเธอเอง อาการบาดเจ็บของคาเมรอนก็หายเป็นปลิดทิ้ง เหมือนว่าเลือดของแวมไพร์จะสามารถรักษาอาการบาดเจ็บได้ ในคืนนั้นขณะที่คาเมรอนกำลังนอนฝันถึงไดแอนซึ่งในฝันเธอก็ใส่ชุดบิกินี่สีฟ้าสุดเซ็กซี่แต่จู่ๆวิกตอเรียก็โผล่มาบนเตียงของเขาโดยไม่ทันตั้งตัวเธอรู้สึกเหงาและอยากคุยกับใครสักคนแถมยังบอกอีกว่าเลือดแวมไพร์ที่ดื่มเข้าไปมันจะกระตุ้นอาการหืนมากกว่าปกติก่อนที่เธอจะเสนอว่าถ้าลืมไดแอนไม่ได้เธอมีวิธีจะช่วยและก่อนที่ทั้งสองจะจูบกันพ่อก็ดันเปิดประตูเข้ามาขัดจังหวะพอดีบอกเลยว่าจังหวะนี้เสียดายสุดๆพ่อที่เข้ามาไม่ดูตาม้าตาเรือเขาจึงรีบถอยตัวเองออกไป จากนั้นคาเมรอนก็บอกกับวิกตอเรียว่าเลิกโผล่มาแบบนี้ได้แล้วเพราะเขาไม่มีเวลาส่วนตัววิกตอเรียที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็น้อยใจนะครับและหายตัวไปเธอคิดว่าในหัวของคาเมรอนมีแค่ไดแอนเท่านั้นเช้าวันต่อมามาร์ตินก็มาหาเขาที่บ้านเพื่อบอกข่าวร้ายว่าเขาถูกบอกเลิกแต่สำหรับคาเมรอนแล้วนี่มันเป็นข่าวดีซะอีกเพราะมันเป็นเรื่องที่เขารู้อยู่แล้วว่าต้องลงเอยแบบนี้แต่ในขณะเดียวกันวิกตอเรียก็มาหาไดแอนที่ร้านทั้งสองพูดคุยกันบางอย่างและไดแอนก็ตกอยู่ในภวังค์ของวิกตอเรียตอนนี้เธอตกอยู่ในอันตรายแล้วส่วนคาเมรอนหลังจากที่ได้ฟังเรื่องจากมาร์ตินเขาก็มาระบายความรู้สึกให้ลิสฟังเขาเจ็บปวดที่ต้องทนเห็นไดแอนคบหากับเพื่อนของเขาถึงแม้ว่าจะมีวิกตอเรียแอบชอบเขาอยู่ก็ตามลิสที่แอบชอบเขาอยู่ก็เจ็บปวดไม่แพ้กันนะครับเธอจึงใช้โอกาสนี้ลองชวนเขาไปคอนเสิร์ตอีกครั้งเผื่อว่าเธอจะมีโอกาสสานต่อบ้างรอบนี้คาเมรอนยอมไปกับเธอด้วยและเขาก็กลับบ้านมาเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่เมื่อเขาออกมาที่หน้าบ้านคาเมรอนก็พบว่ารถของไดแอนจอดอยู่ที่บ้านของวิกตอเรียเขาไม่รู้ว่าเธอมาที่นี่ทำไม ด้วยความสงสัยเขาเลยไปแอบดูที่หน้าต่างคาเมรอนพบว่าทั้งสองคุยกันอย่างลึกซึ้งก่อนที่จะพากันขึ้นไปชั้นบนพอทนความสงสัยไม่ไหวคาเมรอนเลยกลับเข้าบ้านและไปแอบดูสองคนนี้แต่เขาก็ลืมไปว่าวันนี้มีนัดกับลิสลิสก็รอเขาอยู่นานนะครับคาเมรอนก็ไม่โผล่มาสักทีพี่แกมัวแต่แอบส่องสองสาวอยู่โดยเขาก็เห็นว่าทั้งสองกำลังโอบกอดกันอย่างจูจีลิสก็ต้องรอคนเดียวแบบนั้นทั้งคืนพอถึงตอนเช้าไดแอนก็ออกจากบ้านวิกตอเรียก็มายืนเยาะเย้ยนะครับและถามคาเมรอนว่าการแอบดูมันตื่นเต้นดีใช่ไหมโทษทีนะคนอย่างไดแอนไม่สนใจนายหรอกคาเมรอนเลยสวนไปว่าเลิกยุ่งกับไดแอนได้แล้วไม่อย่างนั้นเขาจะบอกทุกคนว่าเธอเป็นแวมไพร์ซึ่งสิ่งนี้ทำให้วิกตอเรียโมโหมากเธอจึงเข้าไปกระชากเสื้อเขาและขู่คาเมรอนว่าถ้าไม่อยากให้พ่อแม่เสียลูกอย่างนายไปก็ช่วยจัดการแวมไพร์ตัวสุดท้ายให้ได้ซะก่อนตอนนี้เธอหาแวมไพร์ตัวสุดท้ายเจอแล้วถ้าจัดการมันได้เราทั้งสองจะได้ไม่ต้องข้องเกี่ยวกันอีกคาเมรอนก็ไม่มีทางเลือกนะครับเขาต้องหาวิธีอื่นเพื่อดึงไดแอนออกจากวิกตอเรีย ต่อมาคาเมรอนก็เหมือนจะคิดแผนได้บางอย่างเขารีบมาหามาร์ตินที่ทำสมาธิเพื่อทำใจอยู่คาเมรอนเสนอแผนให้มาร์ตินคืนดีกับไดแอนเขารับปากว่าจะช่วยให้กลับมาคืนดีกันได้แต่มีข้อแม้ว่ามาร์ตินจะต้องอยู่เฉยๆและทำตามที่เขาบอกเท่านั้นซึ่งมาร์ตินก็ตอบตกลงจากนั้นคาเมรอนก็มาที่ร้านไอติมเพื่อขอลาออกทำเอาหัวหน้าถึงกับเหวอ และก่อนจะขึ้นรถลิสก็เข้ามาต่อว่าด้วยความผิดหวัง ซึ่งคาเมรอนก็ทำได้แค่ขอโทษนะครับ และบอกว่าเขาลืมนัด ลิสจึงซัดให้หนึ่งหมัด จากนั้นคาเมรอนก็มาหาไดแอนที่ร้าน เพื่อเกลี้ยกล่อมให้เธอยอมคืนดีกับมาติน เขาไม่สามารถปล่อยให้เธออยู่กับวิกตอเรียได้ จากนั้นคาเมรอนก็กลับมาหามาตินที่บ้าน และสั่งให้เขาพูดตามคำพูดของคาเมรอนทุกอย่าง โดยเขาจะให้มาตินใส่หูฟังไว้ตลอด มาตินก็เห็นด้วยว่าเขาต้องการไดแอนคืนมาเช่นกัน เมื่อตกกลางคืน มาตินกับไดแอนก็มาออกเดทกัน ซึ่งคาเมรอนก็รู้จักทั้งสองดี เขาเลยบอกให้มาตินพูดตามที่เขาพูดทุกประโยค และแผนของทั้งสองก็สำเร็จ ไดแอนก็รู้สึกประทับใจมาตินมากขึ้น หลังจากที่ทั้งสองทานมื้อค่ำด้วยกัน พวกเขาก็ชวนกันขับรถไปนั่งเล่นที่ริมทะเลสาบ ซึ่งท่าทีของไดแอนก็เหมือนจะรู้ว่าเป็นแผนของคาเมรอน แต่คาเมรอนไม่เฉลียวใจเลยนะครับ จากนั้นไดแอนก็กัดเข้าที่คอของมาติน และดูดเลือดเขาจนหมดตัวต่อหน้าต่อตาคาเมรอน คาเมรอนที่เห็นก็ถึงกับช็อกจนทำอะไรไม่ถูก ไม่คิดว่าคนที่เขาเคยชอบมาตลอดจะกลายเป็นผีดูดเลือด แต่ณตรงนั้นก็มีวิกตอเรียยืนดูอยู่ด้านหลัง ด้วยความสับสนปนกับรับไม่ได้ คาเมรอนจึงกลับไปที่ร้านไอติมอีกครั้ง ไดแอนก็ขับรถตามมา เธอพยายามอธิบายปนโกหกว่า เธอแค่ช่วยเหลือมาตินเท่านั้น ไดแอนก็เปิดท้ายรถให้ดู ซึ่งปรากฏร่างมาตินนอนอยู่ในนั้น เขาเริ่มมีอาการหลังจากโดนคมเขี้ยวของแวมไพร์ ไดแอนพูดว่าเขาแค่เปลี่ยนมาตินให้เป็นอีกคนเท่านั้น มาตินจะแข็งแกร่งกว่าเดิม และมีชีวิตยืนยาวตลอดกาล แต่คาเมรอนก็ไม่เข้าใจว่าการเป็นแวมไพร์มันดียังไง เขาบอกว่าไดแอนหลอกลวงเขามาโดยตลอด แต่ไดแอนก็บอกว่าเรื่องระหว่างเรามันคือเรื่องจริง และเธอก็รู้สึกแบบนั้นว่าเธอรักเขา แล้วก็รู้ว่าเขาก็รักเธอเช่นกัน แต่การมีชีวิตเป็นอมตะ มันจะเจ็บปวดทุกครั้งที่ทนเห็นคนรักแก่และตายไปทีละคน เธอจึงไม่อยากให้คาเมรอนลงเอยแบบนั้น คาเมรอนก็เริ่มสับสนนะครับ ไม่รู้จะเชื่ออะไรดี เขาจึงขอแยกตัวไป เมื่อกลับมาถึงบ้านก็พบกับวิกตอเรียที่รออยู่ เธอบอกกับเขาด้วยท่าทีเกรี้ยวกราดว่าไดแอนนั่นแหละที่เป็นแวมไพร์ชั่วร้ายตัวสุดท้าย และเราต้องร่วมมือกันกำจัดเธอ แต่คาเมรอนก็ปฏิเสธ เพราะเขาไม่เชื่อว่าไดแอนจะเป็นแบบนั้นไปได้ วิกตอเรียก็ถือโอกาสจับตัวคาเมรอนเป็นตัวประกัน ทันใดนั้นไดแอนก็มาหาที่บ้านพอดี พร้อมกับมาตินที่กลายเป็นแวมไพร์ไปแล้ว แต่ทว่าหัวหน้าร้านไอติมก็ตามมาขัดขวาง เขาพูดออกมาว่ารู้ทีแรกอยู่แล้วว่าแกไม่ใช่คน พี่แกเลยโดนไดแอนเล่นงานเขาให้เป็นคนแรก จากนั้นไดแอนกับมาตินก็เผชิญหน้ากับวิกตอเรียที่เป็นคู่อริหลายร้อยปี วิกตอเรียจับตัวคาเมรอนเป็นตัวประกัน นั่นทำให้สองสาวแวมไพร์สู้กันอย่างดุเดือด คาเมรอนที่หลุดมาได้ เขาก็อยากจะช่วยไดแอนจึงเอาไม้ฟาดวิกตอเรียไปหนึ่งที แต่เธอก็ไม่เป็นไรเลยสักนิด จากนั้นทั้งสองก็เปิดฉากซัดกันต่อ วิกตอเรียก็พลาดท่าให้กับไดแอนนะครับ แต่ไดแอนไม่ได้จัดการวิกตอเรียในทันที เธอขอให้วิกตอเรียฟังเหตุผลก่อน เรื่องจริงทั้งหมดมันเป็นเรื่องเข้าใจผิด ไดแอนเคยอยู่กลุ่มแวมไพร์ที่ชั่วร้าย แต่เธอทนไม่ได้เลยหนีออกมา วันหนึ่งเธอก็ได้เจอกับแฟนของวิกตอเรีย ซึ่งเขาเป็นแวมไพร์ที่ดี เธอได้ดื่มเลือดของเขา แฟนของวิกตอเรียไม่เคยดื่มเลือดมนุษย์สักครั้ง ผิดจากแฟนของไดแอนที่เป็นแวมไพร์ฝ่ายร้าย พวกนั้นออกล่าเหยื่อทุกคืนจนสมดุลของโลกเปลี่ยนไป แฟนของวิกตอเรียเลยจำเป็นต้องหยุดยั้งพวกเขา แต่ทว่าแฟนของวิกตอเรียก็พลาดท่าให้แฟนของไดแอน พอได้ฟังแบบนั้นวิกตอเรียจึงเย็นลง และมองไดแอนในแง่ดีมากขึ้น เธอมองว่าเลือดของแฟนเธอยังไหลเวียนอยู่ในตัวของไดแอน มันเลยทำให้ทั้งสองกลับมาคืนดีกันซะอย่างนั้น วิกตอเรียก็ขอให้ไดแอนมาสร้างครอบครัวใหม่ด้วยกันนะครับทิ้งให้คาเมรอนยืนงงไปไก่ตาแตกด้วยความเอียงวะ จากนั้นวิกตอเรียก็บอกลากับคาเมรอน ก่อนที่ไดแอนจะจูบเพื่อเป็นการบอกลา มาร์ตินไดแอนและวิกตอเรียก็ตัดสินใจออกจากเมืองนี้พร้อมกัน หัวหน้าร้านไอติมที่กลายเป็นแวมไพร์ก็ไปด้วยนะครับ วิกตอเรียก็ทิ้งท้ายให้คาเมรอนว่า ถ้าเบื่อการเป็นมนุษย์เมื่อไหร่ก็ติดต่อพวกเราได้ตลอด จากนั้นทั้งสี่ก็หายไปทันที วันต่อมาคาเมรอนก็ตัดสินใจบอกกับพ่อแม่ว่า เขารู้ตัวแล้วว่าเขาอยากทำอาชีพนักเขียน โดยหนังสือเล่มแรกของเขาจะเขียนเกี่ยวกับแวมไพร์พล็อตเรื่องก็จะเป็นแวมไพร์แนวหญิงรักหญิงนะครับ ซึ่งพ่อแม่ก็เห็นด้วย อย่างน้อยลูกชายก็ค้นหาตัวเองเจอสักที จากนั้นคาเมรอนก็มาขอโทษลิสอย่างจริงใจ และเขาก็ขอโอกาสเพื่อพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง ตอนนี้ลิสก็ได้เป็นหัวหน้าร้านไอติมแทน เธอจึงยอมฟังที่คาเมรอนพูด แม้ว่ามันจะดูเหนือจินตนาการมากก็ตาม แต่เธอก็ยินดีจะให้อภัย เพราะลิสเองก็รักคาเมรอนอยู่แล้ว ทั้งสองก็ยอมลงเอยกันด้วยดีในที่สุด คาเมรอนก็เลือกที่จะมีชีวิตเป็นมนุษย์ และอยู่กับลิสที่เป็นมนุษย์อย่างสันติ ทั้งที่เขาสามารถเลือกเป็นแวมไพร์และอยู่ตลอดกาลได้ แต่คาเมรอนชอบชีวิตธรรมดาแบบนี้มากกว่า และ The Vampire Next Door ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ The Vampire Next Door บอกเลยว่าหนังแวมไพร์นี้มันมีหลายรูปแบบสุดๆไปเลยนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะที่ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน แต่ถึงแม้ว่ามันจะแตกต่างกับแวมไพร์สายบู๊เรื่องอื่น มันก็ไม่ได้ทำให้หนังเรื่องนี้สนุกน้อยลงไปเลยนะครับ ในเรื่องพี่คาเมรอนเองพี่แกก็เซอร์จัด วิกตอเรียมานอนเสิร์ฟถึงในห้องแท้ๆพี่แกกลับเล่นตัวซะอย่างนั้น ผมมั่นใจเลยนะครับว่าเพื่อนๆหลายคนต้องเสียดายแทนแน่นอน พอดูหนังเรื่องนี้จบแล้วเพื่อนๆมีความรู้สึกยังไงกันบ้าง ถ้าให้เลือกระหว่างไดแอนกับวิกตอเรีย เพื่อนๆจะเลือกคนไหน ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อนกับสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่อง ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนสปอยบอยตลอดมานะครับ สวัสดีครับ